iPhone 14 อาจอัปเกรดด้วยวัสดุไทเทเนียมอัลลอย แกร่งกว่าเดิมถึง 3 เท่า และจะไม่มีรุ่นมินิให้เราได้ใช้กันแล้ว เปิดตัว NOTHING Ear 1 หูฟังดีไซน์เก๋มาพร้อมกับไดรเวอร์ 11.6 มิลลิเมตรตัดเสียง ANC มาตรฐานกันน้ำแบตเตอรี่ต่อเนื่องถึง 5 ชั่วโมง จิตตาสา .care เว็บไซต์แจ้งพิกัดผู้ป่วยโควิด -19 ขอความช่วยเหลือพร้อมกับเปิดรับสมัครจิตอาสาจำนวนมาก สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีคลิปนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone 14 กันนะครับ รวมถึงหูฟังที่น่าสนใจและการอัปเดตโควิด -19 เล็กน้อย แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ แม้ว่า iPhone 13 Series จะยังไม่เปิดตัวนะครับ แต่เราก็ข้ามไปถึง iPhone 14 ซะแล้วนะ ล่าสุดนะครับข้อมูล iPhone 14 เนี่ยก็เริ่มมีการแพร่สะพัดในวงการสมาร์ทโฟนแล้ว ล่าสุดมีรายงานว่า iPhone 14 นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าอาจจะอัปเกรดวัสดุในการผลิตนะครับเป็นโลหะผสมไทเทเนียมอัลลอยครับข้อมูลดังกล่าวนะครับมาจากบริษัทด้านการลงทุนระดับโลกอย่าง JP Morgan Cash และถูกนำมาเผยแพร่นะครับโดยเว็บไซต์ Apple Insider โดยมีใจความสำคัญว่า Apple นั้นมีความตั้งใจที่จะใช้โลหะผสมไทเทเนียมอัลลอยในการผลิต iPhone 14 นับเป็นครั้งแรกที่จะใช้โลหะไทเทเนียมบน iPhone ก่อนหน้านี้ Apple เคยนำไทเทเนียมมาใช้ในการผลิต Apple Watch และ Apple Glass มาแล้วนะครับ โดยไทเทเนียมเป็นโลหะที่มีความทนทานสูงและแข็งแกร่งกว่าสแตนเลสถึง 3 เท่า ทั้งยังมีน้ำหนักที่เบากว่า อย่างไรก็ดีนะครับไทเทเนียมจะเกิดคราบมันแล้วก็รอยนิ้วมือได้ง่ายมาก ซึ่ง Apple อาจจะผสมโลหะชนิดอื่นเข้าไปด้วยนะครับเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องดังกล่าวทั้งนี้ iPhone 14 ที่จะใช้โลหะไทเทเนียมมีเพียงแค่รุ่น Pro เท่านั้น และไม่ชัดเจนนะครับว่าตัว Pro Max นั้นจะมาด้วยหรือเปล่า นอกจากนี้ในรายงานของ JP Morgan Cross เนี่ยยังมีการระบุอีกว่า iPhone 14 จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนประกอบครั้งใหญ่ และจะไม่มี iPhone 14 mini โดยจะมีเพียงแค่รุ่น 6.1 ถึง 6.7 นิ้วเท่านั้นนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ แต่ก็ให้เราดูว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย Apple อาจจะมีการใช้วัสดุในการผลิตใหม่ทำให้เขาเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นประมาณนั้น มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ในที่สุดนะครับก็ได้ฤกษ์เปิดตัวสักทีหนึ่งสำหรับหูฟังไร้สาย Nothing Ear 1 นะ ที่เป็นสินค้าตัวแรกของแบรนด์ Nothing นะครับที่ก่อตั้งขึ้นมาโดย Carl Pai อดีตผู้ก่อตั้งบริษัทมือถือ OnePlus ซึ่งหูฟังดังกล่าวตัวนี้ได้รับการปรับแต่งระบบเสียงโดยทีมงานต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเครื่องเสียงจากประเทศสวีเดน และยังมีการใช้ฟีเจอร์อื่นๆ อีกเพียบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการตัดเสียงรบกวน ANC มาตรฐานกันน้ำและแบตเตอรี่ที่ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 5 ชั่วโมงครับ Nothing Ear 1 เป็นหูฟังที่ใช้งานไร้สายนะครับที่เรียกว่า In Ear ที่มีดีไซน์เท่แปลกไปจากหูฟังอื่น แล้วก็จะมีจุกหูฟังสีขาวที่บริเวณก้านนะครับที่เป็นพลาสติกใสเผยให้เห็นถึงชิ้นส่วนภายในมีน้ำหนักที่เบาหวิวนะครับเพียงแค่ 4.7 กรัมเท่านั้น และการใช้งานเนี่ยใส่สบายจนลืมถอดเลยทีเดียวครับ เพราะตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นซิลิโคนที่เข้ามาใช้งานถึง 3 ขนาดเลยทีเดียว มี Dynamic Device นะครับขนาด 11.6 มิลลิเมตรแล้วก็ Specular Air Chamber นะครับภายในหูฟังเนี่ยจะมีตัวช่วยในเรื่องเสียงย่านความถี่ต่ำนะครับพลังตึบๆในการให้เสียงนะครับที่สูงใส่ปิ้งแล้วก็แถมยังได้รับบริษัทเครื่องเสียงที่เป็นชั้นนำเนี่ยเข้ามาช่วยปรับแต่งเสียงให้ดียิ่งขึ้นด้วย Nothing Ear 1 นะครับใส่ออกกำลังกายได้อย่างสบายหายห่วงนะครับเพราะได้รับมาตรฐานกันน้ำ IPX4 ฝนตกหรือว่าเปียกเหงื่อเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานถึง 5 ชั่วโมง หากเอาไปชาร์จกับตัวเคสก็สามารถกลับมาใช้รวมกันโดยรวมได้ถึง 34 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ โดยตัวเคสเนี่ยรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยเนาะ Nothing Ear 1 จะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 17 สิงหาคมในเดือนหน้า ที่สหรัฐอเมริกา อังกฤษ แคนาดา และประเทศอื่นๆ อีก 40 กว่าประเทศนะครับ มีราคาอยู่ที่ 99 ยูโร หรือประมาณ 3,850 บาท ส่วนบ้านเราก็มีโอกาสได้ใช้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ต้องรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรืออาจจะได้ใช้เครื่องหิ้วแทนก็ได้เนาะ ปิดท้ายกันนิดนึง เนื่องจากช่วงนี้มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทยค่อนข้างทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่เราก็สู้ๆนะครับ คิดบวกเยอะๆเนาะ เพราะว่าวิกฤตนี้ในบางประเทศก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้ว บ้านเราก็ถึงในช่วงพีคเฉยๆ ทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งเดือน 2 เดือนก็อาจจะดีขึ้นได้นะครับ กลุ่มจิตอาสาแคร์นะครับ ก็ได้มีการจัดเว็บไซต์แผนที่ดิจิทัลนะครับขึ้นมาเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยตกค้างเนี่ยได้มีการลงทะเบียนเนาะสำหรับใครที่ไม่มีเตียงและต้องการการรักษา ซึ่งภายในแพลตฟอร์มก็จะแสดงถึงตำแหน่งผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือแบบเรียลไทม์ และมีข้อมูลสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม ตำแหน่งจุดรวมตัว จุดฉีดวัคซีนเป็นต้นนะครับ พร้อมเปิดเผยจิตอาสาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว โดยเว็บไซต์ก็จะใช้คำว่าจิตอาสา .care นะครับ สะกดก็คือ jitasa.care นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้สำหรับคุณสมบัติบนเว็บไซต์ก็จะมี 3 อย่างด้วยกันก็คือตำแหน่งผู้ป่วยโควิด -19 ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ได้ทั้งประเทศแบบเรียลไทม์เลย จะปรากฏเฉพาะผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือผ่านเว็บไซต์เท่านั้น แล้วก็ข้อความขอความช่วยเหลือผ่านเว็บไซต์นะครับจำเป็นต้องมีเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อที่จะรับสมัคร OTP แล้วก็ SMS ด้วย ลงทะเบียนเป็นจิตอาสาที่ดูแลคนไทยนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยทางกลุ่มจิตอาสาแคร์ได้ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยต้องการอาสาสมัครจำนวนมากเลยทีเดียวเพราะสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับเกินกว่าที่โรงพยาบาลจะรับไหวซึ่งถ้าดูจากบนเว็บไซต์ก็จะเห็นได้ว่าพิกัดผู้ป่วยที่ขอความช่วยเหลือจะเป็นลักษณะสีแดงกระพริบเนี่ยทั่วไปแล้วนะครับเยอะมากโดยเฉพาะในโซนกรุงเทพมหานครทั้งนี้การเป็นจิตอาสาที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยอาจจะใช้แค่โทรศัพท์ไปเพื่อปลอบใจผู้ป่วยหรือว่าส่งอาหารน้ำไปเฉยๆก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันเท่านี้นะครับก็ดีมากแล้วสำหรับผู้ป่วยนะครับสำหรับฝั่งผู้ป่วยนะครับก็ยังรอรับการรักษาแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางผู้ที่ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์รายใหญ่นะครับทั้ง3เจ้าก็ได้มีการเปิดให้โทรศัพท์ฉุกเฉินฟรีนะครับดูเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งเรามีการอัปเดตข่าวสารไปก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้แล้วนะครับสำหรับผู้ในการเครือข่ายต้องการโทรเบอร์ฟรีนะครับก็จะมีด้วยในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าในช่วงนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีนะครับพยายามอยู่กับบ้านงดการออกไปถ้าไม่จำเป็นนะครับแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกไปนะครับฉีดพ่นแอลกอฮอล์ทุกครั้งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการติดเชื้อโควิดส่วนใหญ่มักจะมาพร้อมกับคนใกล้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านพนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นคนกลุ่มนี้เราก็ต้องระวังแล้วก็เว้นระยะห่างเป็นพิเศษด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็จากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย